ตกลงมาข้างล่าง
อ่า
เหมือนคนมากระชากคอเสื้อลงเนี่ยเลย
พี่นุชเห็นเป็นเป็นผู้หญิงผู้ชายครับผม
เออ ผู้หญิง
บีบคอเลยครับ
แล้วทีนี้แกก็อ้วก อ้วกสองครั้งแกไม่รู้เรื่องเลยเล่าให้แกฟังตอนนี้แกก็บอกไม่รู้เรื่องแกจำไม่
ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอาทั้งบ้านเนาะค่ะเมื่อนี้มาติดตามตัวเลขของเจนุชงวดนี้พิเศษแน่เนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นได้เลขมานะคะหมู่เพิ่นกะเอาเลขมาให้ค่ะ เป็นตัวเลขที่เพิ่นซื้อแล้วค่ะมีโชคตลอดนะคะ เจนุชเพิ่นกะให้เอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาซอยกันแบ่งปันเนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมเลขมีเขามีรถค่ะ ค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านเขามาแล้วค่ะ โปรดให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กดติดตามกด subscribe ทางช่องเพื่อจะบ่พลาด แนวทางจากทางช่องนะคะ ทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ค่ะนาเตียค่ะอาการดีขึ้นอยู่ค่ะตอนนี้
สวัสดีคร
สวัสั
บ
สวัสดี
ดีค่
สวัสดีเจนุชครับ
ค่ะสวัสดี
ะ
สวัสดีง
ค่ะ
พี่โนตสวัสดีค่ะ
าม
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดอันนาเตียไข้แน่บ่ค่ะเดี๋ยวนี้
ไข้แน่แล้วเซาแล้วล่ะค่ะ ออกจากโรงพยาบาลมา
FC ขึ้นนำ
จ้า
ๆช่วงแล้ว
เออ
ช่วงแล้ว
ช่วงแล้วดีขึ้นแล้วพี่น้อง
ค่ะ จ้า
ก็
ค่ะ
พี่โนตอันฝันดีบ่
อันบ่ทันได้ฝันดอกจ้า
ช่วงนี้ อืม
แต่ว่าหือได้เลขแล้วเนาะ
เออ
หมู่เพิ่นส่งมาให้จากกรุงเทพ
ครับ
จ้าเพิ่นว่าเห็นสิสร้างบ้าน เพิ่นก็เลยส่งเลขมาให้จ้า
อื
อ่านั่นแหละ
อืม
มคือดีแต่ค่ะ
เพิ่นก็เลยเพิ่นว่าเล
เพิ่นซื้อถูกบ่ค่ะ
เลขเพิ่นซื้อถือเพิ่นเข้ามาสิบงวดแล้ว
อืมอืม
ถูกทุกงวดค่ะ
อ่
ครับ
บัดนี้เพิ่นเห็นพี่นุชอันสิ
า
ลำบาก
ลำบากลำบนที่
ยังยังยังสิหาหม่องอยู่อยู่
จ้าบ่ทันได้มีหม้องอยู่ถมแต่ดินไว้บ่ทันได้มีเงินสร้าง
ครับ
เพิ่นก็เลยส่งเลขมาให้ค่ะ
อื
เพิ่น
อืม
ม
ว่าเข้าสู่งวดหมู่น่ะ
เออ
ค่ะ
เพิ่นได้สู่งวดมาสิบงวดแล้วค่ะ
อืม
เพิ่นเลยส่งเลขมาให้เด้อเลขบ่ได้เป็นเลขพี่นุชบ่ทันได้ฝันดอก
อืม
อืม
เลขหมู่เพิ่นส่งมาให้ค่ะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าเขา
ค่ะ
ต้อง
อยู่เลยเนาะ
ต้องรอพี่นุชฝันอีกรอบนึง แต่ว่าเลขชุดนี้พี่นุชเพิ่นได้มาเพิ่นกะมาแบ่งปัน FC พร้อมเนาะ
แม่นแม่นแม่น
จ้า
ค่ะเพื่อพี่น้องเข้ามักค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หามีโชคนำกัน
ค่ะ
แม่นฮะ
ค่ะ
อาจสิตรงใจพี่น้องข้างบ้านก็ได้
เออ
จ้า
เป็นเลขมักก็ได้
เออ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ว่า
หาเป็นเลขมากหาเป็นเลขชอบหาเป็นเลขที่
เลขเพิ่น ส่งมาให้มื้อเช้านี้ล่ะ
แม่น
อ
ค่ะส่งเพิ่นเข้าสุทุกงวด
ืม
เพิ่นเข้ามาสิบงวดแล้ว
อืม
งวดนี้งวดที่สิบเอ็ด
อืม
ค่ะ
อืม
หลายคนหลายคนพี่น้อง FC ทุกท่านก็จะเห็นสภาพเจนุชเนาะ
ค่ะ
เวลาเพิ่นอยู่เพิ่นเศร้าหมองเพิ่นอยู่เพิ่นเศร้าลำบากครับพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ
เกิดเมื่อใดพายุเข้าล่มมาเรียบร้อยครับพี่น้องเปียกเบิด
ค่ะ
ตั้งแต่คอนโดแล้วเนาะหนีงูมา
จ้า ค่ะ
ช่วงนี้
ว่าทัน
ค่ะ
เอา
ได้กลับไปอีกกันวะทั้งผล
ยังค่ะ ยังค่ะ
ว่านไปยามอยู่อันส่งอันเป็นตะยานอยู่เด้มันงูมานอนเรื่อย
อยู่ แม่น
ไม่แม่นเพิ่นเขามานอนได้ท่าแล้ว
เพิ่นก็ว่า
อืม
โอ้ดีใจหลายพี่น้องเอฟหมู่เพิ่นส่งตัวเลขและแนวทางมาให้เพราะว่าเขาเจ้าเคยถือดูเขาเจ้าถืออยู่
อืม
ค่ะ
เป็นประจำ
ค่ะ
เขาเจ้าอยากเห็นเจนุชเอาง่ายๆสภาพเป็นอยู่ความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่านี้ครับพี่น้อง
ค่ะ
ผมจะดินไว้
ค่ะ
หมองสิอยู่หมองสิเศร้าก็ท่านมีหมู่พวกเพิ่นก็เลยเห็นใจก็เลยส่งตัวเลขแนวทาง
ค่ะ
อืม
มาฝากตอนพี่น้องเจนุชก็เลยพี่น้อง
ค่ะ
อยากให้ FC ได้นำ
ค่ะ
มื้อนี้ก็เลยมาฝากตอน
อืมแก้มือเนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้วอันเจนุชก็เบิดหลาย
ค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นก็บ่ได้ส่งมาเนาะเพิ่น
แม่น
ค่ะ
ว่าเฮามีเลขอยู่เพิ่นก็เลยบ่ส่ง
ค่ะเพิ่นหัวแต่ส่งมางวดนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นเป็นเห็นเบิ่งเบิ่งในคลิปเป็นเห็นเจนุช
ค่ะ
ค่ะ
พี่น้อง
กี่งวดแล้วครับพี่นุช
ค่ะ เพิ่นเข้ามา10งวดแล้วค่ะ งวดนี้งวดที่11ค่ะ
อืม
อ
อืม
ค่ะ
ืม
ส่วนมากจะเข้าสองหรือสามครับ
เข้าบางทีเป็นบางครั้ง บางทีก็สามตัว บางทีก็สองตัวค่ะ
อืม
อืม
บ่ต้องกลับเลยค่ะ
อืม
อื
ค่ะ
ม
ค่ะแต่กลับไว้แน่ก็ดีเนาะ
เพิ่นเพิ่น เพิ่นจะ
ค่ะ
กลับไว้หน่อยๆ
แม่นเพิ่นก็กลับไปนำ
ค่ะ
กันไว้อืม
พี่น้อง FC ทุกท่าน
อันนี้ก็แล้วแต่ FC เนาะ
ค่ะ แล้วแต่ผู้สิกลับก็กลับสามตัวก็ตัดเห็นสองตัวคือเก่าเนาะเจนุช
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่าลางเที่ยค่ะคันเฮาบ่ตัดหันมาโลดคือบ่หันนี่ล่ะ
ค่ะ
ซื้ออยู่ศูนย์สามเจ็ดแต่ว่าหันบ่ตัดมาโตบ่ตัดพี่น้อง
ค่ะ
เจนุชคนใจดีอยู่เด้อพี่น้อง
อืมเราเป็นคนใจดี
คนใจดีคนใจดี เอาง่ายๆว่า
คันได้เลขมาเราบอกให้ฟังโลด
ได้เลขมาแล้วบอกโลด
ค่ะ
ได้เลขมาแล้วบ่แพง
ค่ะ
เออเราบ่แพง
ค่ะ
คือจัง
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้คือกันพี่น้อง
ค่ะ
หมู่เราก็ว่าให้ซื้อแต่ผู้เดียวเด้อ
เออ
ค่ะ
โอ้
เราก็เลยว่าห่วยซื้อผู้เดียวจังได๋ FC ก็มีเราก็เลยว่าจังซี่นะ
อืม
ค่ะ
แบ่งปันเพิ่นเขาเจ้าไปโหลดหาเขาเจ้าโชคหาเขาเจ้าหมานจะได้ซอย
ค่ะ เนาะ
ค่ะ
กันหลายๆทางแล้วก็ว่า
ค่ะ
ค่ะ
นี่นี่นาย
ค่ะ
ลำพังแห้งเพิ่นสิซื้อผู้เดียวพี่น้องบ่ได้ดอกก็ต้องสิได้แต่เสาเฮือนกับเสาหัวไปซั่นล่ะ
อา ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็เอาบ่หาบุญพาวาสนาทรงเนาะพี่น้องหาวิโชควิลาภเนาะเจนุชเพิ่น
ค่ะเอา
ค่ะ
บาดนี้มีตัวใดแน่เนาะอยากเห็นตัวเลขอันโชว์ให้เบิ่งเลยค่ะเจนุช
ค่ะ เอา ฮะโอ้ นี่ล่ะค่ะเด
เพิ่นส่ง้มา
อเพิ่นส่งมาให้ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ
โอ้มาเลขงามเถอะพี่น้อง
ค่ะ
เลข โอ้บาดนี้พี่น้อง
นั่นล่ะพี่น้องคือ
หกสามหนึ่ง
ค่ะ
แปดสามห้า
ค่ะ
เก้าเจ็ดนี่ล่ะหมองพี่หมองมักพี่น้อง
อืมจานแดดวิ่นแข็ง
อืม
ค่ะ
ตรงเก้าเจ็ดสิบ่มาซะบ่
มันมันเป็นยังไงอาจารย์แหล่เก้าเจ็ดเนี่ยครับ
มันอ่ะมันบอกว่าพี่น้อง
บ่บอก
เก้าเจ็ดสองห้าศูนย์สี่
สองห้ากับศูนย์สี่
ค่ะ
เอาพี่น้อง
นี่ละอันเลขศูนย์มาดูพี่น้องอย่าพลาดเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์สี่ก็ได้
แม่น
ค่ะ
ศูนย์คักศูนย์เนี่ยก็สิศูนย์สี่เลย
อันงวดบ่หันบ่มักศูนย์
ค่ะ
พี่นุช
เลยบ่อันได้
ศูนย์สี่พี่นุชซื้อไปเยอะแล้วครับ ได้ยินข่าวมา
ค่ะ
เพิ่นหาไปแล้ว
ซื้อไปได้
หลายใบแล้ว
ได้ใบแล้ว
ได้4ใบแล้วค่ะ
สี่ใบป้าด
สี่ใบแล้วพี่น้อง ฝากตอนพี่น้อง FC เบอร์โทรพี่เจนุชครับศูนย์หกสามหกหนึ่งเจ็ดสามสองห้า
ค่ะ
สามสองห้าสอง
3252 ค่ะ
เอ้าตรงกับเลขเจ้าของ
แม่นครับเบอร์โทรก็เลยจะความว่าตรงกันครับ
ค่ะ
มาตรงกันแถบ
จ้ะพี่น้อง
ค่ะ
บัดนี้
นี่แหละที่มาที่ไปของสองห้าก็คือเบอร์โทรนี่แหละครับ
โอ้ เป็นน่าสนเด้อ
นี่แหละครับเบอร์โทรเพิ่น
ค่ะ
สองหาบัดนี้
ค่ะ
สองห้าสองเลยนะ
มีหยัง
อืม
FC ท่านใดยังสงใจในเอ้ยยังสงสัยในตัวเลข
ค่ะ
โทรหาเจนุชเพิ่นได้พี่น้อง
ค่ะ
ครับ
เพิ่นเอาง่ายๆว่าเพิ่นก็ยังใจดีคือเรา
ค่ะ
สิบงวด
ค่ะ
แม่น
อ่า
ค่ะ
หมู่ว่าอย่าให้ผู้ใดเด้อว่าซั่นลอยคือเราพี่น้อง
อืม
ครับ
ลอยให้คือเรา
โอ้ก็
นี่ครับตัวเลข
ค่ะ
คือ
และแนวทาง
แต่ว่าหัน
เพื่อนของเจนุชไม่ให้บอกใครบอกครับ หรือว่าไง
ค่ะ บ่ให้บอกค่ะ
แล้วแล้วแล้วอ่าท่านจะว่าเราไหมครับ เรามาเผย
บ่ว่าดอกค่ะ เพิ่นก็แบ่ง
เพิ่น
เอาบุญน้ำกัน
ปันค่ะ
ครับ
ค่ะเพิ่นบ่ว่าดอกค่ะ
อืม
หา
เพิ่นย่านมันอันก็
ครับ
เอาง่ายๆว่า
สิบ่อยากบอกเนาะ
หาหลาย FC หลายท่านหามิโชคช่วยกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
จ้า
ก็เพราะสิได้เป็นสังกะสีเป็นหยังเป็นนั่นเป็นนี่ไปพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยคิดแนวนั้นก็เลยเอาให้แบ่งกันนะเพิ่นว่าตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวเลข ย้ำตัวเลขหน่อยครับอาจารย์
แม่น ตัวเลขมีสามหกหนึ่ง
อืมโอ้ย
เออหกสามหนึ่ง หกสามหนึ่ง
เพิ่นกลับให้
แปด สามห้าเก้าเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
สองห้าศูนย์สี่พี่น้อง
อืม
ค่ะ
สังเกตอาจารย์แดสะดุดอยู่ตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
เก้าเจ็ดเนี่ยเนาะสงสัยอาจารย์แลเล่นไปซื้อหลายเนี่ยเก้าเจ็ดเนี่ย
ค่ะ จ้ะ
อาจารย์แดนำหลายว่าเจ้า
ค่ะ
มักอยู่ได้พี่น้องเก้าเจ็ดมักน้ำอยู่
ค่ะ
จะหาไว้อยู่พี่น้อง
ค่ะ
เก้ามีสิบกลับหัวไหมอาจารย์แล
ก็มีสิทธิ์ได้แหละพี่น้องเป็นไปได้ได้หกเจ็ดเคยสร้างประวัติศาสตร์มาได้ได้พี่น้อง
หกเจ็ดบ่ อ๋อ แม่นอยู่
แมน
อืม
กลับหัวไว้แน่
แมนครับ
อืม
อ่า
พี่นุชกลับหัวไว้หน่อยก็ดีนะครับพี่นุช
เคยสร้าง
ค่ะ
ค่ะ
สร้างประวัติศาสตร์มาได้ได้พี่น้อง
อาจารย์แลกลับหัวให้พี่นุชหน่อย
เอากลับหัวตี
เออ
ค่ะ
กลับเนี่ยเดี๋ยวน่าจะแหลกขึ้นนั่งอยู่แล้วนี่เดี๋ยวสิกลับให้ได้อพี่น้องเด้อ
อันเนาะ
จ้า
โอ้ยแต่ว่าเที่ยงเบิ่งก่อนพี่นุชใกล้มือเพื่อฝัน เพื่อเพิ่นมาย่ำอยู่ในนี้พี่นุชก็บอกได้เด้อคันเพิ่นย่ำตัวใด
ค่ะ ค่ะ จ้า ค่ะ
จานแดขีดใต้ให้ว่าซั่น
ค่ะ
ครับกลับหัวให้แล้ว
หา หาไม่โชค
จานแดถึกใจ
หาไม่โชคมีหมานไปน้ำกันพี่น้อง
เก้าเจ็ดพี่น้อง อืม
หาไม่โชคมีหมานไปน้ำกันหลายคู่หลายคนโอ้ยเอาง่ายๆแบบสั่งเพื่อนสั่งบ้านมันมาสิได้ง่ายๆเด้อพี่น้องผู้หนึงเป็น
หกเจ็ดก็อย่าลืม
ครับ
ปูนผู้หนึงเป็นเหล็กผู้หนึงเป็นทรายซอยกันอย่างดีเด้
ค่ะ
คร
เจนุช
ค่ะ
ับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
หลาย ๆเด้
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อค่ะเอาจุกๆมันๆค่ะบางหันก็ใจบดีน้ำสามีค่ะ
ค่ะ
พี่น้องบ่สำบายตอนนี้ก็ไข้ขึ้นแน่แล้วเนาะค่ะค่ะสำหรับมื้อนี้แอดกะสิลงคลิปไว้ก่อนค่ะ
ครับ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาติดตามรับชมรับฟังให้โชคให้หมาน
นี่หนูเอาไว้เด้อ
ให้ร่ำให้รวยทุกท่านเด้อค่ะ
หนูเอาไว้ตั้งแต่